สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนมากิน มากินนั่นข้าวป่าพี่น้อง ป่าคักๆป่าคักๆนี่หัน พี่น่าพี่น่า ป่าได้มื้อนี้ปลาได้หลายอยู่ฝนตก มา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 คราวนี้แหละเข้าป่า ป่าอยู่น้ำท่ง จวดจวด มืดตึ๊บมาเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วบ้า ฝนตกกองแม่แล้ว ฝนตกฝนตกพี่น้อง ย้ายเข้าสู่สถานที่ ซาเล้งนี่ก็มีประโยชน์อยู่ได้เบิ่งหลังคา รายการอยู่ ย้ายเข้ามาซะก่อน โอ้ยพี่น้องฝนไล่พุ่นน่ะ แล่นมาจนว่าฝนก็แห้งๆบัดนี้ขึ้นมาดียังสิมีหลังคาซาเล้งอยู่ได้นี่ข้างบนซันแล้วเปียกหมดเลยนี่บ่ได้กินซ้ำเข้าป่านี่ มาได้มาได้มาได้พี่น้องเด้อตำซัวกันแล้วแล้ว ปลากับปิ้งซุกแล้วบัดนี้ขาดแต่คนกินน้ำ น้ำมันเก๊กฮวยกับมีน้ำเก๊กฮวยของเจ๊เพิ่น พี่พัฒนาการจากเจ๊ตุ้ยน้ำเก๊กฮวย
มากินข้าวป่า
กินข้าวป่ามันต้องมีน้ำเก๊กฮวยได้ มากินกิน
โอ้ยเฮ็ดเสลือเนาะ อันลืมบ่ได้เอามาใส่ห้านิ้วอัน
เอาเลย บุฟเฟ่ห้านิ้วเลยห้านิ้วเลยมันจังแซ่บ
อัน ห้านิ้วที่พ่อแม่ปั่นเธอมานี่ละ
เอ อ
แนวแซ่บๆกันเลย
มันแนวมันแซ่บมันอยู่ในมือเจ้าผู้ดัง <laughs> แนวแซ่บนะ ถ่านก็จะจนซีมอดเพราะว่าเจอฝนถึกเล่นจนว่า
อืมคือเหี้ยวเหี้ยว
มามามา <laughs> นี่ฝน บ้าสิกินนั่น ได้ได้บรรยากาศ มามาพี่น้อง
อายุมันแนวมา
มาเลย
แก้วคนนี้ของของหนูฮะละ
มามามาพี่
มาสิเปิดเธอเติมใหม่
น้ำเก๊กฮวย
ให้โตขึ้นหลายกันหมู่
อย่างแซ่บ
มาเด้อแนวแซบอยู่พี่
แนวแซ่บแนวแซ่บ
กินปลากะ
เบิ้งเตอเบิ้งเตอ
เบิ้งปลาเบิ้งปลา
ปลาไข่เต็มท้องไหมหรอ
ไข่เต็มท้องบ่ล่ะปิ้งปลากะเออพูดอ่ะปลากระดุ้งอู้ยแต่มันแซ่บๆพี่น้องเลย
ตัวน้อยๆกับไข่เต็มท้องเนาะ กินฮ้อนๆกินผมฮ้อนฟอสผมเมาเลยแม่เมาเยอะนี่ยังบ่เมา
อืม อืมยังบ่เมายังบ่เมามาไข่เต็มท้องบ่ล่ะ ปลาตัวน้อย
อุ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อเล่นนี่ฝนมึงอะรถดีที่มีหลังคาซาเล้งด้วยนี่ พอได้กั้งฝนอยู่
เออเนาะ
อืม
ปลาตัวน้อยๆกะไข่เต็มท้องเบิ่งพูนพูนพูน
ไข่เต็มท้องคุณอ่ะ
มากินไข่ปลาน้ำกันเด้อ
อืมมามามาพี่น้องมามา
ปลากับมันมันเนาะ
อืม
มากินน้ำเก๊กฮวยน้ำกันได้พี่น้องได้
นี่จะน้ำเก๊กฮวย
ตำซัวกับนี้
พ่อจะได้เป้บ่ดิ
อืม
ยิงการยิงการ ยิงน้ำยิงน้ำ
มาเยอะมาเยอะ
มาได้มาได้มาได้
มาเด้อ
มาอีกแล้วได้มือนี่ปลาจ้าได้มือนี่ กินข้าวป่าถึงซาเล้ง
กับกับปลาอัน หันกับแม่น่ะสองคนน่ะ เขาเป็น กระดูก แต่ถ้าเราเลี้ยงงัวแล้วเห็นเราเราซื้อเลยได้
กินข้าวป่าท่ามกลางฝนตกพี่น้อง คุณน่ะ อันนี้หนีจากหนีจากป่ามาขึ้นซาเล้งซื่อๆได้ปกติมันสิบรรยากาศดีกว่านี้ มาสิพามาเบิ่งไปนี่ น้ำกับโต๊ะมีน้ำโต๊ะพร้อม เสียงดังทัดทาดพี่น้องเอ้ย น้ำตกตาดพอกเขาเสียงดังทัดทาดพูดอ่ะ พูดอ่ะ บรรยากาศดีขึ้นอย่างนี้ โอ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ คิดถึงบรรยากาศบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อผู้อยู่ไกลก็ดี บรรยากาศบ้านเฮา หาปูหาปลากินตามวิถีชีวิตเฮานี่แหละ น้ำกำลังขึ้นน้ำกำลังขึ้น
หาปูหาปลา ตาม
นะน้ำไหล
สารบ้านเรา
คักพี่น้องคักคัก มามามาพี่น้องอยู่แบบนี้แหละ บ้านบริเช่าเขาบริซื้อนี่ ปลากับบริซื้อได้
บริซื้อหาเอง
เออขอกันกินก็ได้ เนาะ นี่ปลาเวียนไฟตัวนี้มัน มัน
ตัวใหญ่เต้นออก
เบิ้ง โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
กระดุมมันน้อยมามากถึงมากกระดุมน้อย
พี่บอกก็ลุงอยู่อันที่ว่าอยู่กลางไป